สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะสุดพิเศษมากสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่หารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งไว้ใช้งาน ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ อยากได้ความคุ้มค่า ราคาประหยัดนะคะ ใช้ได้อีกยาวๆ สิบ ปี ยี่สิบ ปีก็ใช้ได้อีกยาวๆนะคะ และบอกเลยว่าแบรนด์นี้นะคะ เขาขึ้นชื่อความอึดถึกทนและความคุ้มค่านะคะ ใครอยากได้นะคะ บอกเลยว่าต้องจัดคันนี้เลย และคันนี้นะคะพิเศษมากๆนะคะ เรามาจัดให้ในราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ รอติดตามเลยว่าราคาจะเท่าไหร่ และสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแท้ๆนะคะ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะคะเป็นรถเทิร์นมานะคะ เรามาจัดให้ในราคาแบ่งปัน และคันนี้นะคะ ได้ความคุ้มค่านะคะ คือได้เครื่องดีนะคะ เป็นเครื่องดีเซล เกียร์ออโต้นะคะ ออปชั่นเขาก็ดีภายในก็กว้างนะคะ และคันนี้นะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ Isuzu MU-X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี เป็นรุ่นท็อป ขับ สอง มาในปี สองพันสิบแปด นะคะ อย่างที่บอก Isuzu ขึ้นชื่อความอึดถึกทน และคันนี้ราคาดีมากๆ เรามาจัดโปรนะคะ ให้ราคาสุดพิเศษ ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจัดไฟแนนซ์เครดิตดี คันนี้สามารถจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ สามารถผ่อนสบายๆได้สูงสุดถึง เจ็ด ปี สามารถผ่อนได้ตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี สูงสุดถึง เจ็ด ปี และคันนี้ เจ็ด ปีจะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเลยนะคะ และ คันนี้นะคะ ออปชั่นเขาดี ราคาก็โดนนะคะ เข้ามาดูออปชั่นกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ คันนี้นะคะได้ตัวรถเป็นสีเทาหรือสีบรอนซ์เงิน ต้องบอกก่อนว่าสีสวยสดแบบนี้นะคะ ทางร้านเรามาเก็บงานให้แล้วนะคะ ทางร้านเรานะคะไปเก็บสีให้รอบคัน เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะก็คือไม่เคยเก็บสีเลยนะคะ อาจจะเก่าตามการใช้งาน อันนี้ทางร้านเราก็มาเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าสามารถใช้คันนี้ได้ไปอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีเลยนะคะ ได้สีรถสดๆใหม่ๆแบบนี้นะคะ และกระจังด้านหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ มีโลโก้อีซูซุแบบนี้นะคะ สุดเท่สุดประหยัดไฟหน้าดวงใหญ่ใสๆและได้ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มาให้เรียบร้อยแล้ว ใครหาอยู่รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ได้ความคุ้มค่าราคาประหยัดบอกเลยว่าต้องจัดคันนี้เลยนะคะ และนี่ให้ดูล้อนะคะ ล้อแม็กอลอยตรงรุ่นนะคะพี่ๆเป็นล้อแม็กอลอยขอบ สิบแปด และได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ โหบอกเลยว่าใช้ได้อีกยาวๆ ซุ้มล้อเบ้าโช้คให้ดูนะคะ สะอาดมาก ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมาก เป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ รถสวยประวัติก็ดีนะคะอ่ากระจกมองข้างเป็นสีโครเมียมแบบนี้ มีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างนะคะ และคันนี้นะคะมีชายบันไดนี่สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบาย คันนี้นะคะราคาก็ดีนะคะ ออปชั่นบอกเลยว่าก็ดีเช่นกันนะคะให้ดูรอบๆตัวรถเลยนะคะ สภาพแบบใหม่มากนะคะ ภายในก็กว้างอ่ะดีไซน์ด้านหลังนี่ดีไซน์สวยมากนะคะอ่ะให้ดูเลยและความพิเศษของคันนี้นะคะ เขาติดชุดกันโคลงมาให้อ่ะให้กล้องดูติดชุดกันโคลงมาให้ เพิ่มสมรรถภาพการขับขี่นะคะ จะได้ไม่โคลงเคลงนะคะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน ลูกค้าจะได้ความคุ้มนะคะ ได้ราคาประหยัดมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายใน อ่าคันนี้ฝาท้ายเป็นแบบแมนนวลนะคะอ่าให้ดูเลยภายในกว้างขวางนะคะ ดีไซน์สวย ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่ง ภายในจะได้เป็นสีเบจหรือสีครีมนั่นเองนะคะอ่ะให้ดูตัวน็อตกันบ้างเลยนะคะ ตัวน็อตตัวตะเข็บนะคะ คันนี้ก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะร้านเรารับประกันเลยนะคะ รับประกันตัวโครงสร้าง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ รถสวยๆก็ต้องคู่กับสภาพดีๆ และนี่เห็นอะไรไหมคะพรมนะคะ อันนี้เป็นพรมเข้ารูป ห้าดี ที่ทางร้านนะคะสั่งตัดให้ใหม่ อันนี้บอกเลยนะคะ เป็นของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางร้านเราสั่งตัดให้ใหม่นะคะ ให้รอบคันเลย และสำหรับแถวที่สามนะคะ นี่สามารถพับเรียบแบบนี้ได้เลย แถวที่สองเขาก็สามารถพับเรียบได้เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวไม่พับให้ดู เขาสามารถพับเรียบเป็นแนวเดียวกันเลย แบบนี้ อ่า ก็พับเรียบแบบนี้ก็สามารถเอ่อที่จะวางของนะคะ สัมภาระเดินทาง หรือจะปูที่นอนนอนเวลาไปต่างจังหวัดนะคะ สามารถแบบว่าพับเรียบปูที่นอนนอนได้เลยนะคะ นี่เวลายกขึ้นก็แบบนี้ง่ายนิดเดียว รถแบบว่าอเนกประสงค์จริงๆนะคะสำหรับ MU-X นะคะ ขึ้นชื่อความอึดถึกทนนะคะ เวลาปิดก็ง่ายมากๆ นี่ ตัวรถได้เป็นสีเทาสีสวยดูแลรักษาง่ายนะคะ ให้ดูรอบๆตัวรถเลย คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะคะ ดีไซน์สวยทั้งภายนอกและภายในอ่าให้ดูเดี๋ยวเราสตาร์ทให้ชมนะคะ อ่าเครื่องนิ่มเครื่องแน่นมากๆนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันนะคะ และเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า อีกต่างหากขึ้นชื่อความประหยัดขั้นสุดนะคะ ใครใช้ MU-X บอกเลยว่า จะรู้ความคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ และให้ดูภายในเบาะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด เจ็ดที่นั่งนะคะ เบาะเป็นสีเบจเบาะยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะคะ และคันนี้นะคะให้ดูเลขไมล์ คันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลรักษาดีมากนะคะ และเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหาก พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ มีระบบ Cruise Control มาให้เรียบร้อยแล้ว อ่ะให้ดูหน้าจอ หน้าจออย่างดีนะคะ มีจอหน้าจอเพดานนะคะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะ และคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายขับสบายนะคะ แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะคะ นี่มีช่องวางแก้วให้ มีช่องเก็บของ และคันนี้นี่มีคู่มือการใช้งานมาให้ชัดเจนสำหรับ Isuzu บอกเลยว่า คู่มือเขาเล่มหนามากลูกค้า นี่เล่มแบบหนาปึกแบบนี้เลย คู่มือการใช้รถนะคะ คู่มือการใช้วิทยุนะคะ นี่ก็สามารถใส่ ซี ดี ดี วี ดี อะไรได้หมดนะคะ นี่ดู เจ้าของเดิมเขาเก็บไว้ทุก ทุกเล่มเลยนะคะ ดูหนามากนะคะ ให้แบบเก็บไปอ่านที่บ้านเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในด้านหลังมั่งภายในห้องผู้โดยสารของเรา ด้านหลัง สภาพสวยมากๆนะคะ ดีไซน์สวย ได้เป็นเบาะหนังทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะคะ อเนกประสงค์ของจริงสามารถพับราบได้นะคะ เวลาก้าวขึ้นก็ง่ายมากๆ นี่ ก้าวขึ้นง่ายได้ ไปได้ทั้งครอบครัวนะคะ ลูกเด็กเล็กแดงสามารถไปได้นะคะ และมีจอเพดานมาให้ อ่ามีจอหน้าจอเพดานมาให้นะคะฝ้าเพดานให้ดูเลยสะอาดตามากนะคะไม่มีสิ่งขีดข่วนหรือแบบรอยปากกาอะไรเลยนะคะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะเย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะคะและแอร์สามารถปรับแรงลมได้จากตรงเพดานนี้ได้เลยนะคะไฟก็เปิดได้แบบนี้นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนเป็นรถบ้านมือเดียวเป็นแบรนด์อีซูนะคะเป็นแบรนด์ ขึ้นชื่อว่าอึดถึกทนสุดคุ้มและราคาบอกเลยว่าดีมากราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะและเดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องคันนี้ว่าจะสะอาดขนาดไหนว่าจะใหม่จริงหรือเปล่านะคะเป็นรถบ้านมือเดียว อ่ะเดี๋ยวเราเปิดให้ชมกันเลยนะ ใครหาอยู่นะคะบอกเลยว่าต้องจัดเลยนะคะสำหรับอีซูคันนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตัวแบบเล็ก อ่าให้ดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะเริ่มจากอ่าตัวน็อตเลยนะคะน็อตคันนี้นะไม่มีขันไม่มีขยับเลยนะคะสภาพเดิมๆเลยฝากระโปรงนะคะยังอยู่ในสภาพใหม่มากนะคะคันนี้คือเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากนะคะเดิมๆเลยนะคะอ่าแผ่นเพจแผ่นมอกนี่คืออยู่ครบคันนะ อ่าให้ลูกค้าดูเลยนี่ยังอยู่ครบนะคะไม่มีรอยแกะหรืออะไรเลยนะคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดมากๆนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะขึ้นชื่อความประหยัดใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจที่หาอยู่นะคะเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านเราได้เลยนะคะ และคันนี้ก็ราคาดีมากๆนะคะ อ่าราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดนะคะซื้อสดร้านเราไม่บวกแวกนะเราฟรีค่าโอนให้ด้วยสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสูงสุดถึงเจ็ดปีดอกเบี้ยบอกเลยว่าถูกมากๆและสำหรับพี่ๆนะคะหรือลูกค้าท่านไหนอยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านคันนี้หรือคันอื่นสามารถเข้ามาได้เลยทุกวันร้านเราไม่มีวันหยุดนะคะร้านเรานะคะอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะคะบางบัวทองอยู่ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะเข้าโลตัสทะลุหลังโลตัสเลยนะคะอยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตไม่ไกลหรือ สามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ search ใน Google Map นะคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และก็ปักหมุดมาที่ร้านได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยากจัดไฟแนนซ์บอกว่าเออพี่ไม่สะดวกมาจะทำยังไงนะคะ ไม่ต้องกังวลใจเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปบริการถึงที่บ้านและที่ทำงานเลยนะคะ และเมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านไม่สะดวกเข้ามารับรถ ร้านเราก็มีบริการจัดส่งรถฟรี ถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน ซื้อรถกับเรานะคะ บอกเลยว่ามีกับมีแค่คำว่าฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ บอกเลยว่าง่ายนิดเดียวจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่สามชายแดนภาคใต้ก็สามารถซื้อรถง่ายๆกับร้านไลออนคาร์ของเราได้ เพียงแค่ลูกค้าเปิดใจนะคะอ่าเรามีช่องทางการติดต่อไว้ให้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีน้องแอดมินบริการลูกค้าทุกช่องทาง และสำหรับพี่ๆต่างจังหวัดไม่สะดวกมาสามารถวิดีโอคอลนะคะ ดูรถกับเราได้ทุกซอกทุกมุมเพื่อเป็นการตัดสินใจนะคะ และดูคลิปแล้วนะคะวิดีโอคอลถูกใจแล้วนะคะ ก็ทำการซื้อขายกันได้ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะคะ และสุดคุ้มบอกเลยว่าต้องคันนี้เท่านั้น ราคาบอกเลยว่าราคาประหยัดไปรถเทิร์นมาให้ราคาแบ่งปันนะคะสำหรับวันนี้ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพรุ่งนี้จะมารีวิวรถคันไหนอีก คอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ